สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานกันนะคะ โดยครูจะอ่าน2รอบนะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกอ่านตามเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
คุณ คุณ ตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตุ่น ตุ๊กตุ่น ทุกข์ ทุกข์ บุญ บุญ ปรุง ปรุง พุธ พุธ พุทรา พุทรา สนุก สนุก สมุด สมุด
ฝุ่นละออง ฝุ่นละออง
สุนัข สุนัข
หุงข้าว หุงข้าว
สุเหร่า
กลุ่ม
สุเหร่า
กลุ่ม กุญแจ
หนุน
กุญแจ
หนุน
กุหลาบ
หนุ่ม
กุหลาบ
หนุ่ม
ขนุน ขนุน
หมุน
คุก
หมุน
คุก
หยุด
คุม
หยุด
คุม
หลุด หลุด หลุม หลุม กู้ กู้ ครู่ ครู่